สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับและก็สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ6/1และก็6/2ที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับครูวับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับสัปดาห์นี้จะมาพูดคุยในเรื่องของ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คือหยิบยกมา ก็คือประเทศเวียดนาม ในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ก่อนโน้นมี พม่ามีลาวมีกัมพูชาไปแล้วนะครับวันนี้สัปดาห์นี้จะเป็นเวียดนามนะครับเราจะมาพูดคุยกันสำหรับสาธารณรัฐ สังคมนิยมเวียดนามนะครับเวียดนามมีการผสมผสานด้านวัฒนธรรมจากหลายชาตินะครับเริ่มตั้งแต่พ.ศ. 432นะครับเวียดนามได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจักรวรรดิจีนนะครับนานกว่าพันปี ดังนั้นสิ่งก่อสร้างอาหารการกินนะครับจึงมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับวัฒนธรรมของประเทศจีนมาก นะครับอันนี้ก็ จริงนะมีอยู่จริงนะครับ เรื่องของอักษรเรื่องของสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับคุณครูได้มีโอกาสไปเห็นมาแล้วนะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับ จึงมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับจีนเขาบอกแล้วยังมีความหลากหลายนะครับของชาวเขาชนเผ่าต่างๆที่อยู่ทางเหนือของเวียดนามนะครับนอกจากนี้เมื่อสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองนะครับเวียดนามก็ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมฝรั่งเศสด้วยเช่นกัน นะครับได้แก่ตึกที่อยู่อาศัยที่ดูทันสมัยนะครับดังนั้นวัฒนธรรมต่างๆของเวียดนามจึงมีลักษณะผสมผสานกันอย่างเป็นอย่างมากนะครับทั้งด้านที่อยู่อาศัยอาหาร เมืองหลวงและก็คือกรุงฮานอยในปัจจุบัน นะครับ จักรวรรดิอธิบายคำว่าจักรวรรดินิดหนึ่งก็คือรัฐหรือสหภาพของรัฐต่างๆที่มีจักรพรรดิเป็นประมุขนะก็คือจีนในสมัยก่อนเข้ามาครอบครองเวียดนามนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในช่วงยุคของการล่าอาณานิคมฝรั่งเศสก็เข้ามาครอบครองเวียดนามด้วยเช่นกันจึงเกิด เวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้นะครับแต่หลังๆท้ายๆนะครับประเทศเวียดนามก็สามารถที่จะรวมประเทศได้เป็น หนึ่งเดียวกันในยุคของ โฮจิมินห์นะครับ ทีนี้มาดูการปกครองของเขานะครับการปกครองของเวียดนามนะครับเวียดนามปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมโดยพรรคคอมมิวนิสต์นะครับพรรคการเมืองพรรคเดียว นะครับเหมือนกับคล้ายๆกับประเทศลาวนะครับมีประธานาธิบดีเป็นประมุขและมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะประเทศลาวก็คือเขาจะเรียกว่าประธานประเทศนะครับ แล้วก็มีนายกด้วยแต่เวียดนามเขาจะเรียกว่าประธานาธิบดี แล้วก็นายกรัฐมนตรีด้วยมี2ตำแหน่งที่สำคัญนะครับ เศรษฐกิจนะครับพื้นฐานเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตรนะครับเช่นข้าวเจ้ายางพาราชากาแฟยาสูบพริกไทยนะครับมีอุตสาหกรรมที่สำคัญก็คืออุตสาหกรรมทอผ้า นะครับนอกจากนี้ยังทำเหมืองแร่ด้วยนะครับถ่านหินน้ำมันปิโตรเลียมแก๊สธรรมชาตินะครับพวกนี้เป็นต้น สังคมเป็นยังไงสังคมของประเทศเวียดนาม นะครับประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนามนะครับศาสนาประจำชาติก็คือศาสนาพุทธ นิกายมหายานมีภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการนะครับและก็มีภาษาฝรั่งเศสอังกฤษและภาษาท้องถิ่นนะครับเป็นภาษารอง สำหรับประเทศเวียดนาม แล้วทีนี้ก็ให้นักเรียนไปทำในหน้าที่ 28 นะครับในหน้าที่ 28 ทำเฉพาะข้อ 1 กับข้อที่ 2 ใหญ่ ส่วน 3 4 ไม่ต้องทำ นะครับสำหรับประเทศเวียดนามนะครับใช้เงินสกุล ดองนะครับเมืองหลวงกรุงฮานอย นะครับ สำหรับประเทศเวียดนามก็ ฝากนักเรียนไปอ่านเพิ่มเติม นะครับในหนังสือเรียนของเราก็มี ส่วนประวัติศาสตร์ในเชิงลึกของชาติเวียดนาม นะครับก็มีเยอะเหมือนกันกับไทย นะครับซึ่งตอนนี้เป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับสำหรับเวียดนาม คลิปนี้นะครับคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ